อากาศหนาวค่ะ ที่โรงเรียนก็ได้ เด็กๆก็บ่รู้จักหนาวเดะเดี๋ยวนี้ เสื้อแขนยาวก็บ่อยากใส่ มีแต่อยากเล่นนะคะ ถึงเวลา หมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาสอนแล้วก็ให้ทำเวรทำความสะอาด ก็เริ่มทยอยกันลงไปเล่นแล้ว ผู้ใดที่บ่ได้รับผิดชอบหน้าที่เวรก็ลงไปเล่นนะคะ ลงไปเล่นข้างล่าง โรงเรียนขนาดเล็กค่ะ เบิ่งบรรยากาศหนาวค่ะ ครูก็หนาว ครูก็หนาวขดอยู่ในห้อง ลมวีวี เย็นจ้อยจ้อย นี่เด็กน้อย บางคนก็ใส่เสื้อแขนยาวดีอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนก็เล่นแล้วก็ร้อนก็ถอด มีอาคารสองหลังค่ะ อีกหลังหนึ่งอยู่นู่น อันนั้นจะเป็นปหนึ่งถึงปสาม อาคารนี้จะเป็นปสี่ถึงปหก โรงเรียนขนาดเล็กนะคะ แต่ก็น่าอยู่นะคะ ประตูรั้วโรงเรียน ตากำลังทาสี แต่สีจะมืดไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ อ่า บางส่วนได้รับบริจาคมานะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่บริจาคมาให้ทาสีโรงเรียน ให้สวยงาม นี่ล่ะค่ะบรรยากาศของโรงเรียนคุณครูก็ได้